ค่ะเริ่มลงรองพื้นกันเลยนะคะ ใช้รองพื้นจากเคสค่ะ เป็นรุ่น Powderless Liquid for Cover ค่ะ สี OCB นะคะ หลังจากนั้นเราจะลงตัว NYX Concealer ตัวเดิมเลยค่ะ ใต้ตาของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์จากนา Creamy Concealer นะคะ ปกปิดพวกจุดสิว พวกรอยสิวอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะเราก็จะมา contour กันด้วย Shading Stick จากเซซานค่ะ ลงตามเกาะหน้าเรานะคะ กราม ก็บริเวณหน้าผากใช้ฟองน้ำอันเดิมเกลี่ยเลยค่ะ ปลายดั้งของเราด้วยโอเคค่ะ แล้วก็จะเซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นกันนะคะ ตัวเดิมเลยค่ะ Merrezca ค่ะ เซตกับแป้งก่อนนะคะ ใช้วิธีการแท็บๆเอานะคะ อย่าใช้ปัดนะ ถ้าปัดแล้วรองพื้นอาจจะเป็นคราบได้ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราจะเบคใต้ตากันก่อนนะคะ ใช้แป้งอันเดิม แล้วก็ฟองน้ำค่ะ แป้งลงไปที่ใต้ตานะคะ บริเวณใต้ตาเราหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเขียนคิ้วกันค่ะ วันนี้ใช้ของ Maybelline ค่ะ เริ่มจากล่างโครงคิ้วของเราก่อนนะคะ ค่ะ เริ่มแต่งตากันนะคะ ก็จะลงเป็นตัว Eyeshadow Base ก่อนนะคะ จาก Essence ค่ะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ในการขัดเบ้าของเราค่ะ เราก็จะเปลี่ยนหัวแปรงนะคะ เป็นหัวเล็กๆประมาณนี้ หัวเล็กแบนค่ะ อย่างนี้นะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้มขึ้นมานิดเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตอะค่ะ เพื่อจะเกลี่ย ตรงบริเวณ หางตานะคะ ก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ เกลี่ยอีกชั้นหนึ่ง มาที่ขอบตาของเราด้วย ขอบตาล่างอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นหัวแปรงเล็กๆเลย ใช้สีดำนะคะ ดำด้าน ค่อยๆ แตะไปบริเวณหางตาเรา ให้ชิดกับโคนขนตามากที่สุดอะค่ะ เรากลับไปใช้ blending brush ค่ะ เป็นแปรงนี้ หัวอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆ blend ทุกอย่างนะคะ ส่วนหัวตาเรานะคะ ก็จะใช้ตัว glitter สีทองนะคะ การใช้การแตะใช้นิ้วเราเนี่ยแหละ ดีที่สุด หัวตาล่างของเรานะคะ จะใช้สีทองเหมือนกันค่ะ ความเข้มนะคะ โดยใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะ ค่อยๆ เกลี่ย จากปลายหางตานะคะ มากึ่งกลางตาค่ะ อายจะขอเติมหัวตานะคะ เป็นเปลือกตาข้างบนนะคะ ด้วย glitter จาก L'Oreal ค่ะ
You know what fellas live for the moolah. Don't smoke no rulers. Read the name, call me Slick Tip the Ruler.
วิ่งแน่นมาก ชอบ ใช้ตัวที่เป็นไฮไลท์นะคะ สีทอง จาก palette เดิมเลยของ L'Oreal มาไล่หัวตาเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะกรีดอายไลเนอร์นะคะ ด้วยอายไลเนอร์สีดำจากมีค่ะ ต้องใหญ่มากนะคะ ค่อยๆ แตะหัวลงไปอย่างนี้ แล้วก็ ให้มันชิดกับขอบขนตาเรามากที่สุด ส่วนหางนะคะ เราจะวิงออกไปยาวหน่อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ตัว อายไลเนอร์แบบดินสอนะคะ สีน้ำตาลเข้ม เขียน inner กันค่ะ ขนตาที่อายใช้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นฟูๆหนาๆเลย ก็จะเป็น ของบอกต่อนะคะ รุ่น PP 001 ค่ะ เป็นแบบนี้ เราติดขนตาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะปัดมาสคาร่าค่ะ ใช้ตัว Maybelline Lash Sensational นะคะ ปัด ให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมมัน blend กันนะคะ ก็อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยค่ะ ขนตาบนมาเต็มขนาดนี้ ขนตาล่างไม่มีนี่โปมากเลยนะ แต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะปัดแป้งนะคะ ที่เรา baking ไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะ ออก เอาพวกแบบ fall out จาก อายแชโดว์อะไรอย่างนี้ออกไปด้วยนะ จะมาใช้ contour กัน มีใช้ของ Canmake นะคะ Shading Powder กับแปรง เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หัวตัด แก้มนะคะ วันนี้ไอใช้เป็นตัว Bronzing Duo นะคะ จาก Illamasqua ค่ะ จะเป็นแบบ shimmer ทองทองส้มๆ ทองทองประมาณนี้ค่ะ มันเพราะหน้าตาเราเยอะแล้วอะไม่อยากให้มันแบบ สีแก้มมาตัดอีกนะคะ
For the ruler, don't smoke the rulers, read the name, call me Slick Tip the ruler.
ปัดขึ้นนะคะ ค่ะมาถึงลิปกันนะคะ วันนี้เราใช้ลิปสีนูดกันค่ะ ก็จะใช้ตัวNYX Soft Matte Lip Cream นะคะ สีลอนดอนค่ะ นี่เป็น finish look ของเรานะคะ ก็ได้ตาประมาณนี้แล้วก็แก้มกับปากเราจะเป็นสีนูดค่ะ ใช้ได้ไหม ยังไงนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะวิดีโอของอายค่ะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้อายด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ไง ขอบคุณค่ะ